หนังสือจงตามเรามาในฮีลามันบทที่ 13-16 วันที่ 31 สิงหาคมถึง 6 กันยายน สวัสดีครับผมไม่ได้โจจาก ThaiSaints วันนี้เรามาศึกษากันในหนังสือจงตามเรามานะครับวันนี้เรายังอยู่ในหนังสือฮีลามันซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายของหนังสือฮีลามันแล้วนะครับนั่นก็คือบทที่ 13-16 นะครับซึ่งช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่ผมว่าน่าสนใจและน่าสำคัญมากเพราะว่าเราจะได้ยินคำสอนจากศาสดาที่เป็นชาวเลมันที่ชื่อว่าแซมูเอลนะครับหลายคนน่าจะเคยเห็นภาพนี้มาก่อนนะครับที่มีชายยืนอยู่บนกำแพงแล้วก็มีลูกธนูกำลังยิงขึ้นไปหานะครับนั่นคือแซมูเอลนะครับวันนี้เรามาศึกษาด้วยกันครับหัวข้อในการศึกษาวันนี้นะครับนั่นก็คือข่าวอันน่ายินดีแห่งความปรีดียิ่งนะครับเมื่อท่านบันทึกความประทับใจสัปดาห์นี้ให้คิดว่าหลักธรรมในฮีลามันบทที่ 13-16 เนี่ยต่อยอดและเสริมเรื่องอื่นที่ท่านได้เรียนรู้ในพระคัมภีร์อย่างไรบันทึกความประทับใจของท่านนะครับครั้งแรกที่แซมูเอลชาวเลมันพยายามแบ่งปันข่าวอันน่ายินดีในเซราเฮมลาเขาถูกชาวนีฟายที่ใจแข็งกระด้างปฏิเสธและขับไล่วันหนึ่งพวกเขาได้สร้างกำแพงล้อมใจที่ไม่มีทางเข้าและกีดกั้นพวกเขาไม่ให้รับข่าวสารของแซมูเอลแซมูเอลเข้าใจความสำคัญของข่าวสารที่เขาแบ่งปันและแสดงศรัทธาโดยทำตามพระบัญชาของพระผู้เป็นเจ้าให้ท่านกลับไปอีกและพยากรณ์เช่นเดียวกับแซมูเอลเราทุกคนเจอกำแพงขณะที่เราเตรียมทางของพระเจ้าและพยายามทำตามศาสดาพยากรณ์ของพระองค์และเช่นแซมูเอลเรากล่าวคำพยานถึงพระเยซู christ ผู้จะเสด็จมาโดยแน่แท้เช่นกันและเชื้อเชิญให้ทุกคนเชื่อในพระนามของพระองค์ใช่ว่าทุกคนจะฟังและบางคนอาจจะต่อต้านเราอย่างเอาเป็นเอาตายแต่คนที่เชื่อในข่าวสารนี้ด้วยศรัทธาในพระ christ จะพบว่านั่นเป็นข่าวอันน่ายินดีแห่งความปรีดียิ่งอย่างแท้จริงหากว่าเราจะยังจำเหตุการณ์ช่วงนี้ได้นะครับนั่นก็คือชาวนีฟายส่วนใหญ่นะครับกลับกลายเป็นคนชั่วร้ายเริ่มร่ำรวยเริ่มมั่งมีนะครับแล้วก็สุกงอมอยู่ในความชั่วร้ายของเขานะครับแม้กระทั่งว่ามีศาสดาอย่างนีฟายนะครับเข้ามาสอนผู้คนและกระทั่งแสดงสิ่งอัศจรรย์ให้เกิดขึ้นแต่ผู้คนก็กลับไม่ได้เชื่อฟังแล้วก็ไม่ได้กลับใจอย่างแท้จริงนะครับหลังจากนั้นพระผู้เป็นเจ้าจึงส่งศาสดาอีกคนหนึ่งมานะครับนั่นก็คือแซมูเอลชาวเลมันนะครับจะสังเกตว่าตั้งแต่ต้นของพระคัมภีร์มอร์มอนตอนจนถึงตอนนี้นะครับยังไม่มีศาสดาที่เป็นชาวเลมันมาก่อนเลยและศาสดาแซมูเอลคนนี้แหละก็คือศาสดาชาวเลมันที่จะมาสอนผู้คนชาวนีฟายนะครับและอยากให้เราตั้งใจฟังเป็นพิเศษเพราะว่าศาสดาแซมูเอลคนนี้นะครับท่านจะพยากรณ์ถึงสิ่งในอนาคตแบบลงรายละเอียดแบบชัดเจนนะครับเราลองมาศึกษาคำสอนของท่านกันแนวความคิดสำหรับการศึกษาพระคัมภีร์เป็นส่วนตัวในฮีลามันบทที่ 13 นะครับพระเจ้าประทานคำเตือนผ่านศาสดาพยากรณ์ของพระองค์ในพระคัมภีร์บางครั้งเปรียบเทียบศาสดาพยากรณ์กับยามบนกำแพงหรือหอสูงที่เตือนให้ระวังอันตรายประธานเอ็มรัสเซลบาลาดสอนว่าตลอดหลายศตวรรษศาสดาพยากรณ์มีสัมฤทธิ์ผลในหน้าที่ของพวกท่านเมื่อได้เตือนผู้คนถึงอันตรายที่อยู่เบื้องหน้าพวกเขาอัครสาวกของพระเจ้ามีหน้าที่ต้องเฝ้าดูเตือนและเอื้อมออกไปช่วยผู้ที่แสวงหาคำตอบในคำถามของชีวิตขณะที่ท่านศึกษาและไตร่ตรองในฮีลามันบทที่ 13 ท่านจะทำเครื่องหมายคำเตือนหลายประการที่ซามูเอลให้ตัวอย่างเช่นเขาสอนอะไรเกี่ยวกับการกลับใจ เกี่ยวกับความนอบน้อมถ่อมตนและความมั่งคั่งร่ำรวยคำเตือนเหล่านี้จะประยุกต์ใช้กับท่านได้อย่างไรศาสดาพยากรณ์ยุคปัจจุบันให้คำเตือนอะไรบ้างเมื่อเร็วๆนี้และท่านรู้สึกว่าควรทำอะไรเกี่ยวกับคำเตือนเหล่านั้นในฮีลามันบทที่13นี้นะครับมันเป็นคำพูดที่ผมคิดว่าเป็นใจความสำคัญที่พระผู้เป็นเจ้าต้องการจะส่งมาให้ผู้คนในช่วงยุคสุดท้ายตอนที่คนกำลังสุกงอมอยู่ในความชั่วร้ายของเขานะครับแล้วผมคิดว่าศาสดาซามูเอลเนี่ยพูดคำพูดแบบเฉพาะเจาะจงโดยตรงแล้วก็ชัดเจนนะครับแล้วผมคิดว่าผมไม่สามารถสรุปคำพูดทั้งหมดที่สำคัญมากได้แต่ผมอยากจะเน้นถึงจุดหัวข้อสำคัญที่ศาสดาซามูเอลพยายามจะสอนผู้คนนะครับเรามาดูในข้อที่2นะครับเขาบอกว่าและเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือในปีนี้มีชาวเลมันผู้หนึ่งชื่อซามูเอลท่านเข้ามาในแผ่นดินแห่งซาลาเฮมลาเมืองหลวงนะครับและเริ่มสั่งสอนผู้คนและเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือท่านสอนผู้คนเรื่องการกลับใจอยู่หลายวันและพวกเขาขับไล่ท่านและท่านกำลังจะกลับไปแผ่นดินของท่านเองข้อ3นะครับบอกว่าแต่ดูเถิดสุรเสียงของพระเจ้ามาถึงท่านให้ท่านกลับไปอีกและพยากรณ์แก่ผู้คนถึงเรื่องอะไรก็ตามที่เข้ามาในใจท่านอย่าลืมนะครับพระผู้เป็นเจ้าส่งเทพมาแล้วบอกว่ากลับไปเหมือนกันกับแอลมาเหมือนกันกับอีกหลายคนนะครับที่เทพบอกว่าให้กลับไปอีกครั้งหนึ่งอย่าลืมนะครับว่าซามูเอลตอนนั้นน่ะเขาอาจจะคิดในใจว่าโอ้เขาทำหน้าที่เต็มที่แล้วแต่พระผู้เป็นเจ้าทำไมถึงส่งเขากลับไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็ไปทำสิ่งเดิมที่เขาเพิ่งทำแล้วก็ไม่สำเร็จมาแล้วนะครับข้อ4นะครับบอกว่าและเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือพวกเขาไม่ยอมที่จะให้ท่านเข้าเมืองฉะนั้นท่านจึงขึ้นไปบนกำแพงเมืองนั้นและยื่นมือออกไปและร้องด้วยเสียงอันดังและพยากรณ์ถึงผู้คนเรื่องใดก็ตามที่พระเจ้าทรงใส่ไว้ในใจท่านจะสังเกตเห็นว่าศาสดานะครับเป็นเครื่องมือในพระหัตถ์ของพระผู้เป็นเจ้าจริงๆตรงที่ว่าท่านเองยังไม่รู้เลยว่าท่านจะพูดอะไรนะครับแล้วเทพก็บอกว่าให้ท่านไปแล้วก็ไปถึงที่นั่นพระผู้เป็นเจ้าจะบอกให้ท่านผู้รับใช้นะครับทำอะไรแต่ไม่ได้บอกว่าให้ทำอย่างไรนะครับสิ่งที่ซามูเอลเลือกที่จะทำก็คือขึ้นไปบนกำแพงเนี่ยเป็นสิ่งที่ซามูเอลเนี่ยตัดสินใจแล้วก็เลือกทำเองนะครับและพระผู้เป็นเจ้าก็คือพูดผ่านปากของผู้รับใช้ของพระองค์นั่นก็คือซามูเอลนะครับหลังจากข้อ5ลงไปเนี่ยก็คือคำที่พระผู้เป็นเจ้าทรงต้องการจะเตือนผู้คนนะครับอย่าลืมว่าตอนนี้คนกำลังสุกงอมอยู่ในความชั่วร้ายนะครับลองมาดูที่ข้อ8นะครับบอกว่าฉะนั้นพระเจ้าตรัสไว้ดังนี้ว่าเพราะความแข็งกระด้างใจผู้คนชาวนีฟายเว้นแต่พวกเขาจะกลับใจเราจะเอาพระวจนะของเราไปจากพวกเขาและเราจะถอนพระวิญญาณของเราจากพวกเขาและเราจะไม่ทนพวกเขาอีกต่อไปและเราจะหันใจพี่น้องของพวกเขาให้ต่อต้านพวกเขาหลังจากนั้นนะครับข้อ9ข้อ10ก็จะพูดถึงว่า400ปีจะผ่านไปแต่พวกเขาก็ยังถูกลงโทษลงทัณฑ์อยู่นะครับแต่มาดูข้อ11นะครับบอกว่าแต่หากเจ้าจะกลับใจและหันมาหาพระเจ้าพระผู้เป็นเจ้าของเจ้าเราจะคลายความโกรธของเราพระเจ้าตรัสแท้จริงแล้วพระเจ้าตรัสดังนี้คนที่กลับใจและหันมาหาเราย่อมเป็นสุขแต่วิบัติแก่คนที่หากลับใจไม่หลังจากนั้นนะครับยังมีรายละเอียดอีกหลายสิ่งเลยแต่ว่ารูปแบบหลักของข้อพระคัมภีร์เหล่านี้นะครับจะสอนให้เราที่จะกลับใจนะครับกลับใจจากสิ่งที่เราทำอยู่แม้กระทั่งทรัพย์สมบัติที่เรามีอยู่นะครับเรามัวแต่แสวงหาทรัพย์สมบัติที่เป็นทางโลกนะครับแต่ว่าไม่ได้แสวงหาทรัพย์สมบัติที่อยู่กับพระผู้เป็นเจ้านะครับถ้ามีโอกาสนะครับผมอยากให้คุณมีโอกาสได้อ่านบทนี้จริงๆนะครับในฮีลามันบทที่13ผมคิดว่าเป็นบทที่สำคัญมากแล้วเราทุกคนควรจะอ่านเพื่อเตือนใจเราเองว่าเราเนี่ยกำลังเป็นผู้คนที่ ซามูเอลกำลังพูดถึงเราในปัจจุบันนี้หรือไม่นะครับในฮีลามันบทที่ 13-15 นะครับพระเจ้าทรงเมตตาคนที่กลับใจเดิมทีซามูเอลถูกส่งไปหาชาวนีไฟเพื่อแบ่งปันข่าวอันน่ายินดีเรื่องการเสด็จมาของพระผู้ช่วยให้รอดเพราะพวกเขาปฏิเสธซามูเอลเขาจึงกลับมาพร้อมคำเตือนที่เฉียบขาดเรื่องการพิพากษาของพระผู้เป็นเจ้าแต่คำเตือนเหล่านั้นรวมคำเชื้อเชิญอันเปี่ยมด้วยเมตตาให้กลับใจไว้ในนั้นเสมอจงมองหาคำเชื้อเชิญเหล่านั้นทั่วฮีลามันบทที่ 13-15 คำเชื้อเชิญเหล่านี้ประยุกต์ใช้กับท่านได้อย่างไรท่านเรียนรู้อะไรจากข้อเหล่านี้เกี่ยวกับการกลับใจท่านเคยประสบพระเมตตาของพระผู้เป็นเจ้าที่มาจากการกลับใจเมื่อใดในช่วงพระคัมภีร์นี้นะครับผมชอบข้อหนึ่งพิเศษเลยนั่นก็คือในฮีลามันบทที่13ข้อที่6นะครับบอกว่าแท้จริงแล้วความพินาศอย่างหนักคอยคนเหล่านี้อยู่และมันมาถึงคนเหล่านี้โดยแน่แท้และจะไม่มีอะไรช่วยคนเหล่านี้ได้ให้รอดได้นอกจากการกลับใจและศรัทธาในพระเจ้าพระเยซู christ ผู้จะเสด็จมาในโลกโดยแน่แท้และจะทรงทนทุกขเวทนาหลายสิ่งและจะถูกปลงพระชนเพื่อผู้คนของพระองค์ผมอยากให้เราลองสังเกตประโยคนี้นะครับบอกว่าไม่มีอะไรจะช่วยให้รอดได้นอกจากการกลับใจและศรัทธาในพระเจ้าพระเยซู christ ผู้จะเสด็จมาในโลกนะครับจากประสบการณ์ตัวผมเองนะครับผมรู้สึกว่ามีหลายครั้งในชีวิตผมนะครับที่ผมมา ยืนอยู่ต่อหน้าการตัดสินใจระหว่างการเลือกที่จะทำตามกฎของพระผู้เป็นเจ้ากับเลือกที่จะทำตามความเป็นมนุษย์ธรรมชาตินะครับแล้วทุกครั้งที่ผมเลือกทำสิ่งที่ไม่ได้เป็นทางของพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยมักจะได้คำตอบอาจจะทันทีเลยว่าผิดหรือทำไปทำไปนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ประสบความสำเร็จแล้วมันก็ยังไม่แก้ไขตัวปัญหานั้นอยู่นะครับสุดท้ายแล้วนะครับก็จะกลับมาตรงทางแยกเดิมว่าเลือกทำในทางของพระผู้เป็นเจ้าตามกฎพระบัญญัติหรือเลือกทำตามใจของตัวเองนะครับแล้วเมื่อผมเลือกที่จะไปทำตามทางของพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยตอนนั้นแหละผมจะรู้สึกได้รับการแก้ไขปัญหารู้สึกสิ่งที่กังวลใจหรือทุกข์ใจอยู่ในใจนะครับหรือปัญหาที่เกิดขึ้นมันมักจะมีวิธีแก้ไปทางของพระผู้เป็นเจ้าเองนะครับซึ่งมันเป็นประจักษ์พยานสำหรับผมนะครับว่าเมื่อเราเลือกทำตามคำสอนของพระผู้เป็นเจ้าเนี่ย มันสำเร็จเสมอ ผมรู้สึกว่าอย่างนั้นนะครับแล้วมันเป็นสำเร็จในสิ่งที่พระผู้เป็นเจ้าทรงเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของผมที่จะเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นหวังว่าผมจะเป็นอีกเสียงหนึ่งที่จะบอกนะครับว่าให้เราทุกคนนะครับเลือกที่จะกลับใจและเดินในทางของพระเจ้าดีกว่านะครับในฮีลามันบทที่14 16 ข้อที่13 และ 23 นะครับเครื่องหมายและการอันน่าพิศวงสามารถเสริมสร้างศรัทธาของคนที่ไม่ทำใจแข็งกระด้างในฮีลามันบทที่14ซามูเอลอธิบายเหตุผลที่พระเจ้าประทานเครื่องหมายการประสูติและการสิ้นพระชนม์ของพระผู้ช่วยให้รอดนั่นคือด้วยเจตนาว่าท่านจะเชื่อในพระนามของพระองค์ขณะที่ท่านศึกษาในฮีลามันบทที่14ให้สังเกตเครื่องหมายการประสูติของพระผู้ช่วยให้รอดในข้อที่ 1-8 และเครื่องหมายการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ในข้อที่ 20-28 ท่านคิดว่าเหตุใดเครื่องหมายเหล่านี้จึงเป็นวิธีส่งสัญญาณการประสูติและการสิ้นพระชนม์ของพระเยซู christ ที่ได้ผล ท่านนึกถึงเครื่องหมายที่พระเจ้าประทานเพื่อช่วยให้ท่านเชื่อในพระองค์ออกหรือไม่ อย่างเช่นศาสดาพยากรณ์ทำนายเครื่องหมายที่จะปรากฏก่อนการเสด็จมาครั้งที่สองของพระผู้ช่วยให้รอด เครื่องหมายเหล่านี้เกิดสำฤทธิ์ผลในสมัยของเราบ้างหรือไม่ เครื่องหมายอื่นที่นำไปสู่ศรัทธาในพระเยซู christ อาจเป็นเรื่องส่วนตัวมากกว่าและน่าตื่นเต้นเร้าใจน้อยกว่า ใช้เวลาสักครู่ไตร่ตรองด้านต่างๆที่ท่านเห็นพระหัตถ์ของพระองค์ในชีวิตท่าน ในฮีลามันบทที่ 16 ข้อที่ 13 ถึง 23 ให้คำเตือนอะไรเกี่ยวกับเครื่องหมาย ท่านจะหลีกเลี่ยงเจตคติของคนที่ข้อเหล่านี้กล่าวถึงได้อย่างไร แล้วมาอ่านในข้อพระคัมภีร์กันนะครับ ในฮีลามันบทที่ 14 ข้อที่ 3 นะครับ คือสิ่งที่ศาสดาซามูเอลบอกว่า ก่อนพระเยซู christ จะมาประสูติจะมีสัญลักษณ์นี้นะครับบอกว่าและดูเถิดข้าพเจ้าให้สิ่งนี้แก่ท่านเพื่อเป็นเครื่องหมายในเวลาของการเสด็จมาของพระองค์เพราะดูเถิดจะมีแสงสว่างเจิดจ้าในฟ้าสวรรค์ถึงขนาดที่ในคืนก่อนที่พระองค์จะเสด็จมาจะไม่มีความมืดถึงขนาดที่มันจะปรากฏแก่มนุษย์ประหนึ่งว่าเป็นกลางวันข้อที่4นะครับบอกว่าฉะนั้นจะมีวันหนึ่งกับคืนหนึ่งกับวันหนึ่งประหนึ่งว่าเป็นวันเดียวและไม่มีกลางคืนและนี่จะเป็นเครื่องหมายแก่ท่านเพราะท่านจะรู้ถึงการขึ้นของดวงอาทิตย์และการตกของมันด้วยฉะนั้นพวกเขาจะรู้ถึงความแน่นอนว่าจะมี2วันกับ1คืนกระนั้นก็ตามคืนนั้นจะไม่มืดและมันจะเป็นคืนก่อนที่พระองค์ประสูติคือในพระคัมภีร์หมายถึงว่าจะมี2วัน1คืนนะครับที่จะไม่มืดแล้วก็จะเป็นวันที่สว่างตลอดนั่นคือสัญลักษณ์ของการประสูติของพระเยซู christ มาดูสัญลักษณ์อีกสัญลักษณ์หนึ่งนะครับมาดูในข้อที่ 20 ในบทเดียวกันในบทที่ 14 นะครับบอกว่าแต่ดูเถิดดังที่ข้าพเจ้ากล่าวกับท่านเกี่ยวกับเครื่องหมายอีกอย่างหนึ่งเครื่องหมายการสิ้นพระชนม์ของพระองค์คือพระเยซู christ เมื่อถูกสิ้นพระชนม์นะครับดูเถิดในวันนั้นที่พระองค์จะทรงรับความตายพระองค์จะทรงทำให้ดวงอาทิตย์อับแสงและไม่ให้แสงสว่างแก่ท่านและดวงจันทร์กับดวงดาวด้วยและจะไม่มีความสว่างบนผืนแผ่นดินนี้แม้ตั้งแต่เวลาที่พระองค์จะทรงทนทุกข์กับความตายตลอดเวลา3วันจนถึงเวลาที่พระองค์จะทรงลุกขึ้นจากบรรดาคนตายอีกข้อนี้นะครับบอกว่าวันที่พระองค์สิ้นพระชนม์นะครับจะมี3วัน3คืนที่ฟ้าจะมืดตลอดดวงอาทิตย์จะไม่มีแสงนะครับและอย่าลืมว่าดวงจันทร์เนี่ยไม่ได้ส่องแสงด้วยตัวมันเองดวงจันทร์สว่างและมองเห็นได้เพราะแสงของดวงอาทิตย์นะครับเพราะฉะนั้นกลางคืนก็จะไม่มีแสงกลางวันก็จะไม่มีแสงนะครับ3วันติดกันด้วยความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่เรามีนะครับไม่ว่าจะเป็นสุริยุปราคาจันทรุปราคาเนี่ยการเคลื่อนมาแล้วก็ฟ้าสว่างแล้วมันมืดเนี่ยมันก็ไม่ได้มืดสนิทนะครับแล้วก็มันจะมืดแค่ช่วงเวลาประมาณสั้นๆอาจจะครึ่งชั่วโมงหรือ15หรือ20นาทีนะครับ แต่ว่าสิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่สว่างก็คือสว่างทั้งคืนแล้วก็มืดนะครับก็มืดแบบ3วันติดกันนะครับผมคิดว่าสัญลักษณ์เหล่านี้นะครับด้วยความคิดเห็นของผมเองเนี่ยผมคิดว่าการมาประสูติของพระเยซู christ เนี่ยเหมือนกับแสงสว่างที่มาให้กับมนุษย์บนโลกนี้ว่าเรามีความหวังแสงสว่างมักจะเป็นสัญลักษณ์ของความหวังนะครับแต่เมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์นะครับจะเกิดความมืดเกิดขึ้น3วันซึ่งผมคิดว่าเป็นสัญลักษณ์ของว่าเราจะไม่มีโอกาสที่จะทำอะไรแล้วนะครับเพราะว่าปกติแล้วพอฟ้ามืดเรามักจะไม่ได้สามารถทำงานอะไรได้ต้นไม้ปลูกไม่ได้ทำไร่ทำสวนไม่ได้นะครับและในยุคปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีการพยากรณ์ถึงเครื่องหมายสัญลักษณ์ของการเสด็จมาครั้งที่2ของพระเยซู christ ซึ่งมีหลายอย่างเยอะแยะมากเลยไม่ว่าจะเป็นพูดเรื่องโรคระบาดนะครับเรื่องแผ่นดินไหวเรื่องอุทกภัยภัยธรรมชาติต่างๆนะครับแล้วก็ยังมีการพูดถึงเครื่องหมายของ ประชาชาตินะครับจะได้รู้จัก คำสอนของพระเยซู christ มากขึ้นนะครับจะเห็นว่าการประกาศพระกิตติคุณเนี่ยปัจจุบันนี้ก็แพร่กระจายไปทั่วโลกนะครับแล้วเรายังไม่รู้ว่ามีสัญลักษณ์อะไรที่จะเพิ่มมากขึ้นไปกว่านี้อีกนะครับซึ่งเราต้องคอยเฝ้ามองแล้วก็ เตรียมตัวของเราเองให้พร้อมสำหรับการเสด็จมาครั้งที่2ของพระเยซู christ นะครับในฮีลามันบทที่ 16 การทำตามคำแนะนำของศาสดาพยากรณ์นำให้เราใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้นเอลเดอร์นีล แอล แอนเดอร์สันนะครับสอนว่าข้าพเจ้าพบว่าเมื่อข้าพเจ้าศึกษาถ้อยคำของศาสดาพยากรณ์ของพระผู้เป็นเจ้าร่วมกับการสวดอ้อนวอนและด้วยความอดทนค่อยๆทำให้ความประสงค์ของข้าพเจ้าสอดคล้องกับคำสอนที่ได้รับการดลใจของท่านศรัทธาของข้าพเจ้าในพระเจ้าพระเยซู christ เพิ่มขึ้นเสมอหากเราเลือกเมินเฉยคำแนะนำและคิดว่าเรารู้ดีกว่าศรัทธาของเราจะซวนเซและเราจะมองไม่เห็นนิรันดร์คำพูดและการกระทำของชาวนีฟายในฮีลามันบทที่ 16 ยืนยันสิ่งที่เอลเดอร์แอนเดอร์สันสอนอย่างไรท่านรู้สึกว่าท่านควรทำคำมั่นสัญญาส่วนตัวอะไรบ้างเกี่ยวกับศาสดาพยากรณ์ของพระเจ้าและข่าวสารของพวกท่านในบทที่ 16 นี้นะครับจะพูดถึงว่าซามูเอลนะครับหลังจากท่านประกาศคำของพระผู้เป็นเจ้าเสร็จเนี่ยก็มีผู้คนที่เชื่อแล้วก็กลับใจทันทีแล้วก็เลือกที่จะรับบัพติศมาดำรงชีวิตตามทางของพระผู้เป็นเจ้าแต่ก็ยังมีผู้คนที่ไม่เชื่อและนอกจากไม่เชื่อแล้วนะครับก็โกรธศาสดาซามูเอลที่พูดภาษาแบบนี้ต่อพวกเขานะครับเพราะว่าอาจจะเป็นสิ่งที่เขาได้ทำแล้วมันถูกแทงใจดำเขานะครับก็พยายามจะเอาชีวิตท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นการขว้างหินการยิงธนูขึ้นไปนะครับแต่ว่าศาสดาซามูเอลนะครับได้รับการปกป้องหลังจากท่านส่งข้อความข่าวสารนี้เสร็จนะครับท่านก็กระโดดลงจากกำแพงแล้วก็ไม่มีใครได้ทราบข่าวของท่านอีกเลยว่าท่านตายยังไงท่านเป็นยังไงนะครับหรือว่า เกิดอะไรขึ้นกับท่านหลังจากนั้นนะครับผมคิดว่ามันเป็นตัวอย่างที่ทำให้เราได้คิดว่าเราจะเป็นผู้คนแบบไหนเมื่อมีคนอย่างซามูเอลนะครับมาแล้วก็พูดแทงใจของมนุษย์ทุกคนนะครับเพราะว่าเราก็ทำผิดบาปแล้วเราก็อาจจะยังอยู่ในบาปของเรานะครับแต่เราควรจะต้องกลับใจหลังจากเราได้รับคำเตือนเนี่ยเราเลือกที่จะทำอะไรเราเลือกที่จะโกรธแล้วก็ต่อต้านแล้วก็พยายามใส่ร้ายพูดให้คนนั้นเป็นสิ่งไม่ดีหรือทำให้เขาโกรธคืนเหมือนกันหรือเราเลือกที่จะฟังยอมรับแล้วก็ยอมรับความเป็นอ่อนแอของตัวเราเองแล้วเราก็พยายามกลับใจของตัวเรานะครับแล้วผมคิดว่าวิธีหลังเนี่ยคือสิ่งที่เราควรจะต้องทำนะครับก็คือยอมรับรับฟังนะครับแล้วก็กระตุ้นเตือนในจิตใจของเราว่าเราควรจะเพิ่มศรัทธาของเราจุดไหนที่เรารู้สึกอ่อนแอในการ รักษาพระบัญญัตินะครับก็ทำให้มันเข้มแข็ง แล้วก็ศึกษามากขึ้นเพื่อที่เราจะเข้าใจมากขึ้นหลังจากเราเข้าใจมากขึ้นมันก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นการกระทำของเรามากขึ้นนะครับแนวความคิดสำหรับการศึกษาพระคัมภีร์กับครอบครัวและการสังสรรค์ในครอบครัวขณะที่ท่านอ่านพระคัมภีร์กับครอบครัวพระวิญญาณจะทรงช่วยให้ท่านรู้ว่าจะเน้นและสนทนาหลักธรรมใดจึงจะตรงกับความต้องการของครอบครัวท่านต่อไปนี้เป็นแนวความคิดบางประการในฮีลามันบทที่13ข้อที่38นะครับแนวความคิดของคนทั่วไปในสมัยของเราคือคนเราพบความสุขได้ด้วยการทำความชั่วช้าสามานการดำเนินชีวิตตามพระเกียรติคุณนำความสุขที่แท้จริงมาให้เราในด้านใดเรามาอ่านด้วยกันนะครับอยู่ในฮีลามันบทที่13ข้อที่38บอกว่าแต่ดูเถิดวันเวลาแห่งการทดลองของท่านผ่านไปแล้วท่านผัดวันแห่งความรอดของท่านจนมันสายเกินไป อยู่เป็นนิจและความพินาศของท่านก็แน่นอนแล้วแท้จริงแล้วเพราะตลอดวันเวลาของชีวิตท่านท่านแสวงหาสิ่งซึ่งท่านไม่สามารถได้รับและท่านแสวงหาความสุขด้วยการทำความชั่วช้าสามานซึ่งสิ่งนี้ตรงกันข้ามกับธรรมชาติของความชอบธรรมนั้นซึ่งอยู่ในพระประมุขนิรันดร์ผู้ยิ่งใหญ่ในข้อนี้นะครับผมชอบประโยคนี้เป็นพิเศษว่าแท้จริงแล้วตลอดเวลาของท่านท่านแสวงหาสิ่งที่ท่านไม่สามารถได้รับและท่านแสวงหาความสุขด้วยการทำความชั่วช้าสามานมีหลายครั้งนะครับที่เรามักจะบอกว่าเราเนี่ยกำลังแสวงหาความสุขโดยการทำสิ่งนี้แต่สิ่งนั้นนะครับมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎบัญญัติแต่เรามักจะมีเหตุผลที่เราให้กับตัวเราเองและบอกว่าใช่สิ่งนี้คือสิ่งที่นำมาซึ่งความสุขนะครับแล้วผมคิดว่าตัวอย่างที่เราน่าจะเห็นชัดเจนนะครับนั่นก็คือความมั่งคั่งร่ำรวยใน ทางโลกแต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมไม่ได้หมายถึงว่าการมีความมั่งคั่งร่ำรวยในโลกเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดแต่มันอยู่ที่เราเนี่ยกำลังแสวงหาโดยให้สิ่งนั้นเนี่ยเป็นพระเจ้า ในชีวิตเรามาก่อนหรือเปล่านะครับหมายถึงว่าเราเลือกที่จะให้สิ่งนั้นเนี่ยมาก่อนสิ่งที่สำคัญกว่าในชีวิตของเราตัวอย่างเช่นคู่ชีวิตของเราครอบครัวของเราพ่อแม่พี่น้องของเราเราได้ให้การหาเงินเนี่ยมาก่อนสิ่งเหล่านี้มาก่อนคนเหล่านี้หรือไม่นะครับหากคำตอบนั้นใช่เนี่ยเราอาจจะลองพิจารณาถึงจัดลำดับความสำคัญในชีวิตของเราใหม่ว่าพระผู้เป็นเจ้ากำลังสอนให้เรานะครับเข้าใจถึงความสำคัญถึงทรัพย์สินสินทรัพย์ที่มันสามารถเก็บไว้ในชีวิตหน้าได้ไม่ใช่เฉพาะสินทรัพย์ที่เราจะเก็บไว้เฉพาะในชีวิตนี้เท่านั้นนะครับในฮีลามันบทที่15ข้อที่3นะครับการตีสอนของพระผู้เป็นเจ้าแสดงให้เห็นอย่างไรว่าพระองค์ทรงรักเราเชื้อเชิญให้สมาชิกครอบครัวทูลถามพระเจ้าอย่างนอบน้อมว่าพวกเขาทำอะไรได้บ้างเพื่อปรับปรุงตัวในข้อที่3ของฮีลามันบทที่15นะครับบอกว่าแท้จริงแล้ววิบัติแก่คนพวกนี้ซึ่งเรียกว่าผู้คนของนีฟายเว้นแต่พวกเขาจะกลับใจเมื่อพวกเขาเห็นเครื่องหมายและการอันน่าพิศวงทั้งหมดนี้ซึ่งแสดงแก่พวกเขาเพราะดูเถิดพวกเขาเป็นผู้คนที่เลือกแล้วของพระเจ้าแท้จริงแล้วพระองค์ทรงรักผู้คนของนีฟายและพระองค์ทรงตีสอนพวกเขาด้วยแท้จริงแล้วในวันเวลาแห่งความชั่วช้าสามานของพวกเขาพระองค์ทรงตีสอนพวกเขาเพราะทรงรักพวกเขาสิ่งนี้นะครับผมคิดว่าการเป็นพ่อแม่การที่เรามีลูกนะครับเราจะเข้าใจอย่างชัดเจนว่าในหลายๆ ครั้งนะครับเราจำเป็นจะต้องตีสอนลูกเพราะด้วยความรักลูกนะครับจะมีคำพูดที่เราน่าจะเคยได้ยินกันบอกว่าพ่อแม่รักถึงตีนะครับแต่ในมุมมองของลูกเนี่ยหลายครั้งจะไม่เข้าใจว่าเขาถูกตีเนี่ยเพราะว่าพ่อแม่ไม่รักหรือเปล่าเขาถึงถูกตีนะครับแต่อย่าลืมว่าถ้าพ่อแม่ไม่รักพ่อแม่จะไม่ตีหรือจะไม่ดูแลหรือจะไม่พยายามทำให้ลูกเป็นคนที่ดีขึ้นเมื่อลูกทำผิดไปนะครับเพราะฉะนั้นทำให้เราเรียนรู้ว่าถ้าเรากำลังถูกตีสอนในชีวิตเช่นเรากำลังมีการทดลอง ไม่ว่าอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นทางฐานะการเงิน สุขภาพสัมพันธภาพกับคนในครอบครัวนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือโอกาสที่เราจะสามารถพัฒนาแล้วก็กลับใจแล้วก็เรียนรู้ที่จะเป็นเหมือนพระผู้เป็นเจ้าได้มากขึ้นนะครับในฮีลามันบทที่15ข้อที่5ถึง8นะครับเราเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับการเปลี่ยนใจเลื่อมใสจากชาวเลมันตามที่บรรยายไว้ในข้อเหล่านี้เราจะทำตามแบบอย่างของพวกเขาได้อย่างไรในฮีลามันบทที่15ข้อที่5ถึง8นะครับมันมีส่วนสำคัญหลายอย่างผมจะไฮไลท์เฉพาะบางส่วนแล้วกันนะครับในข้อที่5เขาบอกว่าพวกเขาดำเนินชีวิตอย่างรอบคอบต่อพระพักตร์พระผู้เป็นเจ้าและพวกเขายึดมั่นต่อการรักษาพระบัญญัติของพระองค์และกฎเกณฑ์ของพระองค์และการพิพากษาของพระองค์ตามกฎของโมเสสก็คือว่าเขาดำเนินชีวิตรักษาให้อยู่เดินในทางของกฎบัญญัติของพระผู้เป็นเจ้านะครับข้อที่6นะครับบอกว่าพวกเขากำลังขวนขวายด้วยความขยันหมั่นเพียรอันไม่รู้เหน็ดเหนื่อยเพื่อจะนำพี่น้องที่เหลืออยู่ของพวกเขามาสู่ความรู้เรื่องความจริงหมายถึงว่าเขาทำงานอย่างหนักเต็มที่เพื่อที่จะทำให้พี่น้องของเขาเรียนรู้เรื่องความจริงก็คือสอนคำสอนของพระผู้เป็นเจ้าต่อพี่น้องของเขานะครับหลังจากนั้นข้อ7นะครับเขาก็จะพูดถึงว่าพี่น้องหลายคนเนี่ยก็มาสู่ความรู้เรื่องความจริงนะครับเข้าใจแล้วก็จูงใจให้เชื่อพระคัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์แท้จริงแล้วคำพยากรณ์ของศาสดาผู้บริสุทธิ์ซึ่งมีเขียนไว้และจูงใจพวกเขามาสู่ศรัทธาในพระเจ้าและมาสู่การกลับใจซึ่งศรัทธาและการกลับใจนั้นนำการเปลี่ยนแปลงแห่งจิตใจมาสู่พวกเขาก็คือหลังจากสอนให้เขาเข้าใจความรู้แล้วเขาก็ นำผู้คนเหล่านี้มาสู่ศรัทธากลับใจแล้วก็ เดินในทางของพระผู้เป็นเจ้านะครับแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใจเลื่อมใสนะครับแล้วก็ข้อ8ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าท่านจึงรู้ด้วยตัวท่านว่ามากเท่าที่มาถึงเพียงนี้ย่อมมั่นคงและแน่วแน่ในความเชื่อและในสิ่งซึ่งด้วยสิ่งนั้นทำให้พวกเขาเป็นอิสระมาแล้วก็คือย้อนกลับไปในอดีตว่าชีวิตของพวกเขานะครับจะเป็นอิสระต่อ สิ่งต่างๆที่เป็นโซ่ตรวนที่ดึงชีวิตของเขาเอาไว้นะครับเมื่อทำสิ่งเหล่านี้คุณจะได้รับการปลดปล่อยจากโซ่ตรวนนั้นนะครับในฮีลามันบทที่16ข้อที่1ถึง3นะครับครอบครัวท่านจะชอบแสดงประกอบเรื่องของแซมูเอลชาวเลมันหรือไม่หลังจากท่านอ่านเรื่องนี้สมาชิกครอบครัวอาจจะผลัดกันยืนบนเก้าอี้และอ่านคำพยากรณ์บางส่วนของแซมูเอลขณะที่สมาชิกครอบครัวคนอื่นๆทำท่ายิงธนูหรือปาก้อนหินช่วยให้ครอบครัวท่านเข้าใจว่าแซมูเอลและชาวนีไฟน่าจะรู้สึกอย่างไรเด็กเล็กอาจจะชอบวาดภาพประกอบเรื่องเราจะเป็นเหมือนแซมูเอลและแบ่งปันพระกิตติคุณกับผู้อื่นทั้งที่เรากลัวได้อย่างไรดูแนวความคิดเพิ่มเติมสำหรับสอนเด็กโดยโครงร่างของสัปดาห์นี้ในจงตามเรามาสำหรับปฐมวัยผมเองนะครับมีประสบการณ์หลายอย่างในการเป็นผู้สอนศาสนาเต็มเวลาในประเทศไทยเนี่ยตอนที่เรากำลังจะสอนคำสอนของพระเยซู christ แล้วจะมีความรู้สึกกลัวเล็กๆอยู่ในใจนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเราไม่อยากจะพูดสอนสิ่งเหล่านี้นะครับแต่ว่าบางทีด้วยความกลัวอยากให้เรานึกถึงว่าแม้กระทั่งศาสดาซามูเอลในอดีตเนี่ยเราลองนึกถึงว่าขณะที่เรากำลังแสดงประจักษ์พยานอยู่ขณะที่เรากำลังพูดคำพูดของพระเจ้าอยู่ เราหันไปแล้วเรามองผู้คนกำลังเอาธนูเอาหินกำลังขว้างมาที่เรานะครับแต่ด้วยศรัทธาของท่านนะครับท่านได้รับการปกป้องจากพระผู้เป็นเจ้าแล้วผมเชื่ออย่างเช่นเดียวกันนะครับว่าเมื่อเราเป็นเครื่องมือในพระหัตถ์ของพระเจ้าเรากำลังเป็นผู้รับใช้ของพระองค์อยู่เนี่ยจะไม่มีอำนาจของมารสามารถมาทำลาย สิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่ได้นะครับปรับปรุงการศึกษาส่วนตัวมองหารูปแบบคือแผนหรือต้นแบบที่สามารถใช้เป็นแนวทางในการทำงานอย่างหนึ่งให้สำเร็จในพระคัมภีร์เราจะพบรูปแบบที่แสดงให้เห็นว่าพระเจ้าทรงทำงานของพระองค์ให้ลุล่วงอย่างไรเช่นการส่งผู้รับใช้ของพระองค์ไปเตือนผู้คนและนี่นะครับก็คือการศึกษาในคู่มือจงตามเรามาในหนังสือฮีลามันบทที่ 13-16 นะครับผมคิดว่ามีสิ่งสำคัญมากมายอยู่ในบทข้อพระคัมภีร์เหล่านี้นะครับและเป็นช่วงสั้นๆ 13-16 ไม่ยาวมากนะครับอยากให้เรามีโอกาสที่จะกลับไปศึกษาอ่านช่วงพระคัมภีร์นี้นะครับเป็นส่วนตัวเพื่อที่เราจะได้เข้าใจมากขึ้นถึงคำสอนที่พระผู้เจ้าทรงสอนผ่านศาสดาแซมูเอลนะครับผมเองรู้สึกชอบมากเพราะว่าท่านเป็นศาสดาที่พยากรณ์พูดถึงสิ่งที่ลงลึกในรายละเอียดจริงๆนะครับและผมรู้สึกว่าคำสอนของท่านเนี่ย บอกถึงเราผู้คนในยุคปัจจุบันนี้จริงๆนะครับไม่ใช่แค่ผู้คนในสมัยในพระคัมภีร์เท่านั้นนะครับแต่สำหรับเวลาของเราในปัจจุบันนี้เลยหวังว่าคลิปนี้นะครับจะช่วยให้ท่านเข้าใจมากขึ้นถึงการศึกษาในฮีลามัน บทช่วงนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมศึกษาเพิ่มเติมส่วนตัวด้วยนะครับและสามารถแบ่งปันวิดีโอนี้นะครับให้กับใครก็ได้ที่คุณคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเขานะครับสามารถดูวิดีโอแบบนี้ย้อนหลังได้นะครับในเพจของ ThaiSaints และในช่อง YouTube ThaiSaints ได้นะครับวันนี้ขอบคุณมากที่มาศึกษาด้วยกันนะครับเอาไว้เจอกันอาทิตย์หน้าสวัสดีครับ